ขวัญเอ๋ยนงเยาเจ้าคงเหงา ดวงแดโอ้ขวัญแม่คงนอนจุมปองเจ้ากอดหมอนข้างเคียงใจพี่กอดพวงมาลัยหลับตา ไม่ลงจนแหลกถ้าพี่คืนหลับไม่ตายก็ยับโดนจับเข้ากอง
คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราคนเข้าขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายเราพอรู้กันถ้าแรงงานนั้นมันสำคัญจริง แร่รถดีก็รีบลุกโรกราเป็นความลำบากที่ค่อยต้องเจอ เช้าจนดึกเงียบเย็นยิ่งเซอโอ้ละเงอค่อยมันง่วงนอน
ชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
สาวเทคนิคตาคมผมยาวแล้วใส่พี่บ่าวไม่มาเอาใจน้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัยแล้วใส่พี่ใส่ ไม่ลองจีบแล สาวเทคนิคผมยิกตาคมพี่ยังเคยชมว่างามหน้าแลสาวตาคมหัวใจยังอ่อนแอถ้าพี่รักแท้ก็ให้แม่มาดู ชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับผม วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ ก็ภูมิใจมากๆเลยนะครับ กับการที่จะได้นำมานำเสนอ สินค้านะครับผมไม่ใช่สินค้าธรรมดาที่เป็นสินค้าที่ผลิตปั๊มๆมาแล้วก็ขายไปเป็นสินค้า mass product ไม่ใช่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นสินค้า handmade นะครับ pure handmade นะครับผมซึ่งเป็นสินค้าที่ตุ้ยแมดทอยเนี่ย มีความภูมิใจอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นสินค้าที่ทำยากมากๆนะครับ แล้วก็เป็นความฝันของผม สินค้าตัวนี้ ไม่อยากเรียกว่าสินค้า คือผมอยากเรียกว่าเขาเป็นงานศิลปะมากกว่านะครับผม ก็งานศิลปะชิ้นนี้นะครับ เป็นของที่ทำมาด้วยความยากลำบาก เป็นความที่ อุตสาหะของช่างนะครับผม ช่างนี้ก็รวมตัวกันตั้งทีมขึ้นมาเลยนะครับผม มีคนที่เก่งที่สุดแล้วก็มีลูกมือนะครับผมใช้คนทั้งหมดไป 5 คนทีเดียวนะครับผมก็มีนายช่างใหญ่นะครับผมนายช่างใหญ่ที่เขาเป็นงานเก่งเกี่ยวกับงานไม้นะครับผมโดยตรงนะครับผม ก็ ผมเนี่ย ต้องบอกกันเลยว่าหลังจากที่การถ่ายคลิปนะครับผม ไปครั้งแรกเนี่ยในรถของรุ่นต้นแบบของตัว10ล้อ หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็มีเรียกได้ว่ามีผลตอบรับอย่างมากมายนะครับสำหรับว่าพี่ตุ้ย ผมอยากจะได้รถ10ล้อรถ10ล้อแบบไทยๆอ่ะไม่ใช่แบบหัวลากแบบ ถ้าเป็นแนวสมัยใหม่ก็เป็นสแกนเนียแต่ว่าบางคนเขายังตามหาของที่เป็นเรโทรนะครับผมเป็นของเรโทรที่เรามีความประทับใจอยู่ แล้วก็ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับผมก็วันนี้เราจะมาชวนกันมาย้อนหลัง กลับไปเมื่อปี 2527 นะครับหรือเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับผมก็ปี 2527 นี้ก็เป็นปีที่เรียกได้ว่าคลาสสิกมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็น ยานพาหนะบ้านเมืองนะครับผมแล้วก็ เพลงนะครับผมต่างๆเนี่ยมันมีความเป็นเขาเรียกว่ายังไงการแต่งตัวของผู้คนยุคนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะ แน่นอนครับผมผมอยากจะเก็บความทรงจำดีๆไว้นะครับผมก็เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับรถก็เป็นรถรุ่นใหม่ทั้งหมดแล้วทุกอย่างเป็นรุ่นใหม่ทั้งหมด มันจะดีไหมอ่ะถ้าเกิดว่ามีคนไทยนะครับผม ที่สักคนหนึ่งนะครับผมที่ริเริ่มความคิดนี้นะแล้วก็เรามาสร้างเรามาจับมือกันเดินไปด้วยกันนะครับเก็บของที่มีค่า เป็นของที่ผ่านกาลเวลาที่บ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านมาความประทับใจในวัยเด็กความประทับใจในสิ่งที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือเจ้าสิบล้อหน้ายักษ์คันนี้นะครับผมในยุคนั้นเขาจะเรียกว่าสิบล้อหน้ายักษ์นะครับผมซึ่งตอนที่ผมเป็นเด็กอยู่เนี่ยณตอนนั้นนะครับตอนที่เขาวิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ยนะ สิบล้อตัวเนี้ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเป็นผ้าสีๆอ่ะ เอาไว้ตรงข้างหน้ากระจกรถอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราเป็นเด็กเฮ้ยเราจะกลัวมากเลยตอนนั้นเราไม่รู้ไงแต่พอเราโตมาเรารู้สึกมันคลาสสิกมากๆเลยนะแล้วนับวันยิ่งหาดูยากนะครับผมก็วันนี้ผมมาในรูปแบบของรถบังคับนะครับผม ถ้างาน handmade อย่างเดียวนี่ก็อาจจะดูธรรมดาใช่ไหมล่ะแต่เราจะต้องบังคับได้นะครับผมมีระบบนะฮะปิดเปิดไฟนี้ปิดเปิดไฟได้นะครับนี่นะครับเป็นงานไม้นะครับงานไม้แท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเลยนะรายละเอียดโดยรอบนะครับผมคันนี้ ตัว10ล้อตัวหัวลากนะครับผม10ล้อเนี่ยแล้วก็รถพ่วงนี่ขายแยกนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้มาพร้อมกันนะครับถ้าใครจะเอาพร้อมกันทั้งชุดนี่ก็คือซื้อแยกนะครับ โอเคคือ10ล้อส่วน10ล้อนะคันนี้คือขายแต่เฉพาะคันนี้นะครับส่วนตัวพ่วงลูกพ่วงนะครับถ้าจะซื้อเราก็ซื้อแยกกันเอาเอง โอเค10ล้อคันนี้นะครับผมคุณสมบัติพิเศษนะครับ ถ้าฝีมือเขาไม่ถึงจริงนะครับเนี่ยช่วงเนี้ย เป็นงานไม้นะครับผมเขาจะไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเจียนะครับผมให้มันเท่ากันนะลองนึกดูสินี่มันยอดคนยอดมนุษย์เลยนะแล้วเครื่องมือเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่า คือนึกภาพมันเป็นงานไม้มันไม่ใช่งานพลาสติกแบบปั๊มนะฮะพอเป็นงานไม้ปั๊บเนี่ยเขาจะต้องใช้ความอุตสาหะความใจเย็นนะครับผมในการที่จะ เขาเรียกว่ายังไงครับเจียไม้นะครับผมแล้วก็ ให้มันเท่ากันเท่ากันก็ยากอยู่แล้วนะนี่ให้มันเป็นวง slope ลงไปอีกอย่างเงี้ยครับตรงช่วงฝากระโปรงนี่ก็ปราบเซียนมากันมาเยอะละผมถือว่าสุดยอดจริงกับช่างนะครับผมทีมนี้นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้อีกนะครับบังโคลนนี่อีกนะครับซึ่งเป็นบ่งบอกถึงความคลาสสิกของตัวรถในยุคนั้นนะครับเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับ สังเกตดูนะช่วงซ้ายแล้วก็ช่วงขวาเนี่ยมันจะเท่ากันเป๊ะเลยครับผมไม่มีการเพี้ยนเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่ามาจากงาน handmade มาจากงานฝีมือมนุษย์ที่ไม่ง้อเครื่องจักรเลยนะครับผมสุดยอดมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมไฟหน้านะครับไฟหน้าเรานี่เห็นไหมไฟหน้านี่ก็บอกเลยครับไม่ใช่ว่าหลอดไฟเจาะธรรมดานะครับมีแผ่นอะคริลิกปิดด้วยนะครับแบบรถจริงๆเลยแข็งแรงครับผมทนทานนะครับ ตัวนี้นะครับพร้อมกับกระจก แล้วก็กระจังหน้านะครับผมซึ่งเป็นบ่งบอกตามสัญลักษณ์ของรถจริงๆเลยนะ รถจริงๆเนี่ยเขาใช้สีอะไรผมจะใช้สีตามนั้นเลยครับและสีนี่เป็นเขาเรียกว่า คือตรงรุ่นมากๆนะครับไม่มีการผิดเพี้ยนเลยนะครับแม้แต่ล้อหน้านะครับผม ล้อหน้านี่ทุกอย่างมีโช้คนะครับ ล้อหลังล้อหน้าทุกอย่างมีโช้คนะครับนี่ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับผม แม็กนะครับแม็กเราก็จะใช้ตัว สีดำนะครับ <coughs> สีดำด้านที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับยางนี่เราจะไม่ใช้ยางดัดแปลงทั่วไปนะใช้ยางที่มันหนามากขึ้นแต่เราดูเพรียวมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเวอร์ชั่นต้นแบบเนี่ยผมยังไม่ได้ทำ เบาะคนนั่งนะครับแต่เวอร์ชันนี้นะสังเกตดูเขามองเข้าไปนะครับผมเนี่ยผมจะมี เวอร์ชันนะฮะ ต้องมองที่ถ้าฝั่งนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นฝั่งนี้เลยนะครับนี่ เนี่ยนะครับ ว้าวนี่เห็นไหมสังเกตดูดีๆนะครับเขาจะมีหลอดไฟด้วยนะครับ นี่เห็นไหม สุดยอดไหมล่ะช่างผมอะถึงขนาดว่าฝังหลอดไฟเลยนะ ฝังหลอดไฟอะเอาไว้เลยนะครับผมในห้องโดยสารครับนี่ แล้วเวลาที่เราเปิดตอนกลางคืนหรืออะไรนะครับ มันจะสว่างเห็นห้องโดยสารเลยครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวค่อยๆซูมไปนะ ว้าวละเอียดมากๆครับ แม้แต่เบาะนั่งนี่เห็นไหมครับเบาะนั่งนี่ทำแบบดั้งเดิมเป๊ะเลยนะครับเนี่ยดั้งเดิมเป๊ะเลย ข้างหลังนะครับสังเกตดูเบาะหลังเห็นไหม เบาะหลังเนี่ยในรถจริงๆนะเขาจะเป็นไม้นะครับผมแล้วก็ขึ้นรูปเหมือนเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับผมก็ทำตามอย่างนั้นจริงๆเลยนะครับ ไม่มีการผิดเพี้ยนเลยนะครับนี่ ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ ว้าวนี่ หลอดไฟนะครับหลอดไฟข้างๆนะครับ ผมก็ทำมาจริงๆจังๆเลยนะครับนี่ เนี่ยหลอดไฟข้างคือมันจะมีผลมากเลยนะเวลาเราวิ่งกลางคืนมันจะดูสวยแล้วก็ดูอลังการมากครับ ตัวนี้ โอเค มาถึงส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี่งาน ผมได้เรียกได้ว่างานโคตรเนียนนะครับผมมีไฟท้ายด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ เวลาเรา ถอยหลังนะฮะก็มีไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยหลังให้ดูนะครับก็ ตรงนี้แม้แต่ไฟบังโคลนนะผมก็มีนะครับนี่เห็นไหม ละเอียดมากๆครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะถอยให้ชมนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตยกรถก่อนนิดนึงนะโอเค ว้าว ว้าวโหยเดี๋ยวเรามาชมกันที่ระบบลูกพ่วงนะครับผมตัวลูกพ่วงเนี่ยสังเกตดูนะเนี่ยเห็นไหมผมจะทำมานะครับนี่ สามารถที่จะบรรทุกมีโช้คจริงๆนะครับ แล้วลูกพ่วงเนี่ยทุกคันนะครับนี่เหมือนกันเห็นไหมสามารถที่จะปิดเปิดตัวข้างหลังได้นะครับในการบรรทุกของนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหม ปิดเปิดได้ครับฝาปิดท้ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปิดได้ครับสุดยอดนี่เอาไว้บรรทุกของได้นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับรถคันตัวแม่นะครับนี่เห็นไหมตัวแม่นี่ก็สามารถปิดเปิดได้เหมือนกัน นี่ว้าวสุดยอดอะละเอียดไปไหนเนี่ยว้าวนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับแล้วก็ ทุกท่านก็จะถาม ลูกพ่วงเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ๆเรามาทำพ่วงธรรมดามันก็ธรรมดาไปนะแต่ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะระบบไฟนะไฟอะไรครบทุกอย่างนะครับนี่ ดูช่วงล่างข้างหลังนี้นะครับ เห็นไหมผมจะซ่อนสายไฟไว้ครับปกติเวลาวิ่งมันจะอยู่ในข้างในนี้นะ แต่เวลาผมก็จะซ่อนออกมาเนี่ยผมก็จะออกมาเห็นไหมครับนี่ว้าว มีระบบต่อไฟอ่ะเฟี้ยวอ่ะสุดยอด นี่ถอดออกมานี่เห็นไหมครับ เขาสามารถที่จะเชื่อมไฟกับตัวพ่วงได้นะครับผมลูกพ่วงได้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะถอดนะครับนี่เราก็จะใช้น็อตนะครับ ออกมานะครับ ก็ว้าวนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูงานตัวแม่ก่อนแล้วกันนะค่อยๆข้ามไปทีละ step นี่เห็นไหมครับ งานตัวแม่นะครับ ให้ดูก่อนนะว่าความละเอียดเนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะขับเคลื่อน4ล้อเลยนะครับเนี่ย4ล้อนะครับ4ล้อทั้งหมดเนี่ยมีมอเตอร์อยู่นะครับ เราสามารถที่จะบรรทุกของได้หนักๆได้เลยนะครับแบบรถแบบ คือไม่น่าเชื่อนะว่างาน handmade เนี่ยช่างเขาจะใส่ใจมากๆขนาดนี้นะครับผมถือว่าผมเนี่ย โชคดีครับที่ ทีมช่างเนี่ยทำให้ความฝันของผมเป็นจริงนะครับผม ก็ สำหรับเหมือนที่ผมบอกนายและนายใหญ่คนที่ช่างใหญ่นะครับที่เขาสร้างรถคันนี้ขึ้นมานะครับ ตามคอนเซ็ปต์ที่ผมวางไว้นะครับก็คือเขามีประสบการณ์ มาอย่างยาวนานนะครับดังนั้นเนี่ยของทุกอย่างเนี่ยสังเกตดูการวาง wiring นะครับหรือวางสายไฟต่างๆเนี่ย professional มากครับ แม้แต่ล้อนะครับเนี่ย หรือทุกอย่างนะครับผมบอกได้เลยไม่มีใครสามารถที่จะเลียนแบบได้ครับเพราะว่าเวลาคุณเอาเพลาสองอันมาต่อกันเนี่ย แล้วเวลาเอาให้มันหมุนพร้อมกันเนี่ยยากนะถ้าฝีมือไม่ถึงจริงนี่ไม่มีทางทำได้ครับนี่ระบบรองรับแรงเทือนนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ว่างาน handmade แบบว่า ทำสักขอไปทีไม่ใช่นะครับนี่เป็นงานแบบว่า มันเป็นความฝันของเรามันเป็นจุดยืนของคนไทยนะครับที่จะประกาศให้โลกได้รู้นะครับว่าความสามารถของคนไทย ไม่แพ้สิ่งใดในโลกไม่ว่าจะเป็นงานทุกอย่างครับงานจริงจังงานทุกอย่างหรือแม้แต่งานทำรถบังคับงานทำรถสเกลนะครับ คนไทยเนี่ยเป็นชนชาติที่ผมบอกได้เลยถ้าเราสู้สักอย่างนะครับผมไม่มีชาติใดสู้เราได้ครับไม่ว่าจะเป็นด้านฝีมือหรือด้านทักษะต่างๆนะครับไทยเราเป็นที่หนึ่งครับผมบอกได้เลยครับ โอเคทีนี้ แน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยว โอเคพอเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องตัวนี้ก็มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะโอเค เดี๋ยว เรามาดูตัวลูกพ่วงกันบ้างนะครับผม ตัวลูกพ่วงเนี่ยนะครับนี่ผมให้ดูก่อนนะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีสายเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตดูนะ ไอ้ยะ สุดยอดนี่เห็นไหมคือเวลาเราเลี้ยวนะครับเขาก็จะเลี้ยวตามได้เลยนะครับ ก็เป็นการที่ทำออกมาต่างหากแล้วก็มีสายไฟต่างหากนะครับผมสามารถที่จะเสียบไปกับตัวรถ หลักได้นะครับ โอเค นี่มีรถตัวรถหลักได้แล้วก็นี่เห็นไหมครับเห็นไหมดูการทำงานนะครับ ของการทำงานตัวนี้นะครับก็ สามารถที่จะลากอย่างนี้ได้นะครับก็ถือว่าสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับก็ ถือว่าเจ๋งจริงๆนะครับ แล้วก็มีไฟถอยด้วยนะเหมือนที่ผมบอก บรรทุกได้จริงครับเนี่ยบรรทุกได้จริงนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับตัวพ่วงนะครับ โอเคเดี๋ยว นี่นะครับ ผมได้สร้างไว้นะครับผมถึง2 speed นะครับผม2 speed เนี่ยเราจะวิ่งช้าๆนะครับเราใส่แบตก้อนเดียวนะครับ ถ้าเราจะวิ่งไวนะครับผมใช้แบต2ก้อนนะครับ ก็ใช้เพิ่มเป็นระบบเทอร์โบเข้าไปนะครับก็จะวิ่งแรงขึ้นสามารถที่จะลากหรืออะไรเนี่ยสิ่งของหนักๆได้นะครับ ถือว่าเป็นความสุดยอดอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆใครจะทำได้นะครับอย่างนี้นะครับนี่มันต้องมีความรู้ทางด้านวิศวกรรมวิชาเกี่ยวกับไม้ การใช้ โอ้โหเยอะคือเยอะมากๆเอาไปว่าสุดยอดภูมิใจมากๆกับชิ้นนี้นะครับ และนี่ก็คือระบบ ตัว ระบบไฟของเขานะครับผมโอเค เราก็จะใส่แบตเข้าไปนะครับก็สามารถใส่ได้ทั้ง2ก้อนครับ ก้อนเดียวก็ได้2ก้อนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับนี่เห็นไหมเราก็ใส่อย่างนี้ นะครับแล้วเราก็ปิด ก็จะปิดไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าจะวิ่งไวก็ใส่2ก้อนวิ่งช้าๆก็ใส่ก้อนเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกลับมานะครับ ทีนี้เดี๋ยว ผมจะทดสอบนะครับผม นี่ระบบเบรกนะไฟเบรกนะครับผม ให้ชมนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไฟเบรกไหม ว้าว ว้าวสุดยอด นี่ถ้าเดินหน้าไฟเบรกไม่ติดนะครับ ถ้าถอยหลังไฟเบรกถึงจะติดนะครับ นี่และดูกันนะดูพละกำลังนะครับผมดูช่วงล้อของเขานะ ว้าวขับเคลื่อน4ล้อเลย ต้องเรียกว่า8ล้อสิเพราะมันทั้งหมด8ล้อตอนนี้ ว้าวทีนี้หยุดกลัวได้เลยว่าจะไม่มีแรงนะครับผม10ล้อของผมนะ เนี่ยแรงเพียบครับเนี่ยเห็นไหม มีทั้งหมดนะถึง3มอเตอร์เลยนะมอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังมอเตอร์หลังอีก2นะครับผม ระบบส่งกำลังนี่ เฟี้ยวเงาะครับผมเฟี้ยวเงาะสุดๆสุดยอด นี่ ผมบอกได้เลยว่าไม่กลัวเรื่องพละกำลังนะครับและรายละเอียดจุกจิกเล็กน้อยอย่างเช่นท่ออย่างเงี้ยผมก็ใส่มาให้นะใครที่ซื้อล็อตแรกๆนะผมจะแถมท่อให้นะครับผม เห็นไหมท่อไอเสียนะเราจะปัดสีดำนะครับปัดเขม่านะให้มันดูเหมือนเขม่านะมันจะเหมือนจริงมากๆเลยครับช่วงท่อนะครับเนี่ยไฟอะไรมีครบ นะครับผม ตัวเนี้ย สวยงามมากๆครับ ดูความใส่ใจนะครับผม นี่คือ ผมจะเรียกได้ว่าไง ของที่สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่า คืออยากทำขายก็ทำขายไม่ใช่นะครับ ของที่ทำมาเนี่ยก็เหมือนที่ผมได้บอกไว้นะครับว่า มันเป็นความที่ชื่นชอบ เป็นความรัก เป็นความที่เราประทับใจใน ความคลาสสิกนะครับผมความคลาสสิกแล้วก็ประทับใจในความเป็นไทยนะครับผม ที่รถอย่างเงี้ยเราคู่บ้านคู่เมืองกันมาอย่างยาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานกลางใต้นะครับผมหรือแม้แต่ ทุกภาคเลยดีกว่านะครับก็จะบอกได้เลยว่าทุกๆคนจะเคยเห็นนะครับรถแบบนี้ผ่านตาแต่ทุกวันนี้สังเกตดูไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมนานๆถึงจะเห็นทีนะครับก็เหมือนที่บอก คุณลองย้อนลงไปในยุคเมื่อ30ปีก่อนดูสิครับ ยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เป็นยุคที่เพลงเนี่ยหรือแม้แต่ต่างๆเราก็ต้องฟังจากวิทยุคนขับ10ล้อในยุคนั้นเขาก็ขับไปฟังวิทยุไปนะครับหรืออาจจะเป็นเทปนะครับผมก็มันเป็น feel อ่ะมันเป็นอารมณ์ art อ่ะมันเป็นอารมณ์อินดี้อ่ะผม อธิบายไม่ถูกอ่ะแต่ผมชอบอ่ะคือมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่ามันคลาสสิกเป็นยุคที่ยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากมายนะครับก็ เป็นยุคที่เป็นคนโดยตรงเลยนะครับผมเป็น Human and Engine นะครับก็ คนหนึ่งคนขับรถฟังเพลงคุณผ่านไม่ว่าจะเป็นภาคต่างๆครับคุณขับรถไปส่งของหรือว่าเป็นขับรถต่างๆเราก็จะเห็นการใช้ชีวิต แล้วก็การดำเนินของงานต่างๆนะครับผมก็ต้องใช้10ล้อใช่ไหมล่ะในยุคนั้นนะครับก็ถือว่า เป็นรถที่มีคุณค่าครับมีคุณค่ากับการสะสมนะครับผม มีคุณค่ากับสิ่งที่ คือไม่ใช่ว่าคนที่เคยเห็นเท่านั้นนะแม้แต่เด็กรุ่นใหม่ๆครับผมก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่ๆเขาได้เห็นความคลาสสิกความงามของความเป็นไทยนะครับ ที่นับวันยิ่งหาดูยากก็อยากให้ซื้อเก็บไว้นะครับผมแล้วก็เขาให้ได้รู้ว่าในยุคนั้นเนี่ยลองนึกดูนะรถอะไรแอร์ก็ไม่มีครับแต่เขาก็วิ่งผ่านข้ามประเทศนะครับผม สามารถที่จะ เดินทางอย่างมีความสุขอะนะครับผมก็ถือว่าขึ้นป่าไปทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่ครับสามารถไปได้หมดนะครับผมก็ยังไงนะครับก็ ถ้าผมพูดไปคำพูดก็คงไม่หมดนะครับก็ยังไงก็ ขอฝาก ผลงานนะครับผมดีๆนะครับผมจากตุ้ยแมดทอยนะครับที่กลั่นกรองมาจากหัวใจนะ ก็อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวผมจะทำในเวอร์ชั่นของนี่คนขับว้าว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 เฟี้ยวเวลาสุดยอดนะนี่แล้วก็มีพวงมาลัยนะครับผมมีคนขับแล้วก็พวงมาลัยนะเดี๋ยวเราก็จะ เอาคนขับนะครับผม อันนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่นะครับ อันนี้มันเป็นแค่ต้นแบบนะครับยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์หรืออะไรดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาคนขับอะใส่เข้าไปในนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราปรับแต่งกันหน่อยขอใช้เวลานิดนึงนะครับคุณก็จะมีทั้งคนขับมี option มีอะไรเสริมเข้ามา เรื่อยๆนะครับก็รับรองว่าสนุกมากๆครับแล้วก็รถแห่งความเป็นไทยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอีกเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นรถตุ๊กๆบังคับหรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเป็นไทยแล้วเราอยากเก็บสะสมไว้ในรูปแบบของ รถบังคับที่สมจริงที่ทรงคุณค่านะครับผมก็ มีหลายๆแบบครับไม่ว่าจะเป็นรถในอดีตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำรถเรโทรออกมาเรื่อยๆนะครับก็แต่ว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดเพราะว่า คือผมบอกได้เลยว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาในการจัดทำเนี่ยดังนั้นเนี่ยสินค้ามันไม่ใช่ว่ามีเยอะนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะครับผมก็สินค้าผลิตมาจำนวนจำกัดแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ รบกวนโทรสั่งได้เลยนะก็เบอร์ตามนี้เลยนะ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com นะครับย้ำนะครับ www.madtoy.com นะครับผมชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับผม ร้านแมดทอยก็มีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาที่อื่นนะครับมีสาขาเดียวที่กรุงเทพกรีฑา49นะครับผมก็ ยังไงถ้าเกิดว่าท่านใดชื่นชอบสนใจอยากเห็นตัวจริงชื่นชอบจะสั่งยังไงก็โทรกิ้งกังกันมาได้เลยนะครับผมโอเคยังไงวันนี้ก็ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมเพลงเพราะๆนะครับผมเราย้อนยุคไปเมื่อ30ปีที่แล้วนะแล้วก็ไปดูบรรยากาศการเล่นของรถสิบล้อการขับขี่การอะไรต่างๆนะครับผมกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ไม่อยากพูดมากละเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า Let's go
ขวัญเอ๋ยนงเยาเจ้าคงเหงา ดวงแดงโอ้ขวัญแม่คงนอนจุมโปงเจ้ากอดหมอนข้างเคียงใจพี่กอดพวงมาลัยหลับตา ไม่ลงจนแหลกถ้าพี่คืนหลับไม่ตายก็ยับโดนจับเข้ากรง ขวัญเอ๋ยคนดีเจ้าอย่าคิดหนี พี่ไป นี่รักไม่เปลี่ยนใจพี่โกงอย่าให้พี่เกอจงรอคนขับสิบล้อจิตใจซื่อตรงดวงจิตสองเราจดจ่อเป็นแฟนสิบล้อก็ต้องรอ10 โมง ขวัญเอ๋ยคนดีเจ้าอย่าคิดหนี พี่ไป นี่รักไม่เปลี่ยนใจพี่โกง อย่าให้พี่เกิดจงรอคนขับสิบล้อจิตใจซื่อตรงดวงจิตสองเราจดจ่อเป็นแฟนสิบล้อก็ต้องรอ10 โมง
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว อุ้ยเอียงไว้ด้วย โอ้ อย่างเฟี้ยวอ่ะ นี่วิ่งแบบสิบล้อ โอ้โห เกือบไป ลงถนน โอ้โห อย่างไกลอ่ะ มาแล้วมาใกล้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  โอ้เห็นชัดเลย ไปแล้วไปไกลมากเลยดูดิดูในกล้องดิบิ๊บดูในกล้องดิไปไกลมากอะ ไกลลิบเลย ลิฟต์ตรงนู้นเลยอ่ะ เริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ใครจะโอ้โหติดอะไรเนี่ย โอ้โห
ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด ตรงนี้นะครับผมก็เป็นหอคอยไอเฟลนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับของกรุงปารีสนะครับใครมากรุงปารีส ไม่ได้มาหอไอเฟลเหมือนมาไม่ถึงปารีสนะนี่หอไอเฟลนะครับผมก็สวยงามมากๆครับนี่เห็นไหม แต่สวยแค่ไหนก็ยังไม่เท่าเมียผมนะฮะก็ บอกได้เลยนะครับว่า เป็นประติมากรรมชั้นเลิศนะครับข้างหลังนี้นะครับวิวเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับของวิวนะฮะสวยงามมากๆนี่เดี๋ยว นี่ให้ดูนะฮะ อากาศก็ กำลังสบายๆครับแต่ช่วงเช้าอาจจะหนาวนิดนึงลมแรงนิดนึงนะครับนี่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็จะคนไม่เยอะมากนะครับและยัง ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดานี่บอกได้เลยว่าหมดสิทธิ์ยืนอย่างนี้ฮะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราแล้วกันนะครับที่ได้มาถ่ายกัน ในช่วงของวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งแสงแดดอ่อนๆ ฟ้าสวยๆแล้วก็ประติมากรรมชั้นเลิศระดับโลกนะครับ โอ้สุขใดจะเท่าแบบนี้อีกแล้วนะครับผมก็ แต่ถ้าจะให้ดีก็ควรมีเบียร์สักแก้วนะผมก็จะชอบมากๆเลยก็ โอเคก็ยังไงเดี๋ยว เราไปเยี่ยมชมกันใกล้ๆอีกทีแล้วกันนะครับผม โอเค let's go ไป